สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในวันนี้นะคะ เรามาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งกำลังลดราคาพิเศษนะคะ ทุกท่านในช่วงนี้เลยนะคะ สองล้านสี่แสนบาทค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ สองงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ ขนาดของตัวบ้านนะคะ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องพระ มีที่จอดรถนะคะ มีห้องแต่งตัวค่ะ พร้อมทั้งยังมีพื้นที่เหลือๆรอบตัวบ้านอีกนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร บ้านวิวภูเขาสวยๆค่ะ มีสวนหลังบ้าน มีต้นทุเรียน มะพร้าว กล้วย อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้เซเว่น ไม่เกิน ห้าร้อย เมตรนะคะ อยู่ในเขตของชุมชนค่ะ เขตเทศบาลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บ้านหลังนี้นะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ ไม่ใช่บ้านจัดสรรนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจสามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะ เพื่อนัดชมพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับในวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ